Ice and Snow World Festival เทศกาลน้ำแข็งและหิมะที่ใหญ่ที่สุดในโลก เต็มไปด้วยโครงสร้างสถาปัตยกรรมและประติมากรรมจากน้ำแข็งทั้งหมด นับเป็นเทศกาลที่งดงามและยิ่งใหญ่มากๆ
ถังหูลู่
หมู่บ้านหิมะหรือ Snowtown เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ปกคลุมด้วยหิมะหนานุ่มราวกับโลกแห่งเทพนิยาย ทั้งน่ารักและสวยมากๆ ไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืน พาไปทำกิจกรรมที่ snowvalley เป็นจุดที่มีธรรมชาติโดดเด่นด้วยป่าไม้ที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลน มีกิจกรรมให้เล่นเพียบ บอกเลยว่าโคตรมัน โบสถ์ saintsophia แลนด์มาร์คสำคัญใจกลางเมือง ทั้งสวยงามโดดเด่น และยังเคยเป็นศูนย์กลางศาสนาของชาวรัสเซียออร์โธดอกซ์ในจีนอีกด้วย หมู่บ้านรัสเซียวอกามานอร์ เต็มไปด้วยเสน่ห์ของสถาปัตยกรรมรัสเซียโบราณ สีสันที่สวยงามนี้ตัดกับหิมะขาวโพลนสุดๆไปเลย และทั้งหมดนี้คือเมืองฮาร์บินประเทศจีน จุดหมายปลายทางสำหรับคนรักฤดูหนาวค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินกวางโจวนะคะ ทริปนี้เราจะไปเที่ยวที่ฮาร์บินกัน เราเดินทางวันที่ 24 ถึง 30 ธันวาคมนะคะ ปี 2024 ทริปนี้เราก็จะไปที่ไฮไลท์นะคะเพราะรู้สึกว่าแค่เอาชีวิตรอดจากความหนาวเนี่ย ก็อาจจะลำบากประมาณหนึ่งละ อาจจะไม่ได้ไปตรงที่แบบเป็นมุมแปลก หรือว่ามุมลับอะไรมากมาย ครั้งนี้เรานั่งสายการบิน China Southern Airways นะคะ ก็เป็น full service เนาะ เสิร์ฟอาหารแบบอิ่มอะใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมาที่กวางโจวประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการผ่านตม.แล้วก็transfer มาเนี่ยชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครจะจองตั๋วเนาะ คือมันไม่มีบินตรงอะซึ่งก็ให้เผื่อเวลาต่อเครื่องนะ อย่างน้อยเลยคือ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่คืออาจจะมีการแบบเริ่มวิ่งตาตั้งนิดนึงละแต่ถ้าแบบ safe safe ไปนะคือ 3 ชั่วโมง เพราะว่าเนี่ยคือกว่าจะผ่านตม.ได้ สแกนกระเป๋านู่นนี่นั่น อันนี้ขนาดแบบว่า check through นะ ก็คือกระเป๋าเดินทางเราอะเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาแล้ว มันแบบ transfer ให้ แต่แค่เนี้ย transfer ตัวเองกับกระเป๋า carry-on เนี่ยยังนานเลย ใช้เวลาทั้งหมดประมาณชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ gate แล้วนะคะ เปลี่ยน costume เล็กน้อยก็คือไปใส่Heattech มาเพิ่ม เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราลงที่สนามบินฮาร์บินอ่ะ มันน่าจะต้อง
มีโอกาสที่จะต้องนั่งรถบัสต่อ
นั่ง มีโอกาสที่จะนั่งรถบัสต่อ
คือเท่าที่อ่านมาบางคนอาจจะได้ลงแบบเดินผ่านงวงช้างก็อุ่น แต่ถ้าเราจะต้องนั่งรถบัสเนี่ยมันจะอาจจะต้องมีช่วงเวลาที่ออกไปสัมผัสอุณหภูมิติดลบเยอะ
เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือกระเป๋า carry on เราอ่ะควรจะมีเซ็ตเสื้อกันหนาวประมาณนึงเนาะ อย่างเราก็คือมีHeattech แล้วก็มีขนเป็ดอีกคนละตัว
ๆถุงมือ
ถุงมือหมวก
ผ้าพันคอหมวก
ก็คิดว่าแค่ระยะทางแบบนั่งรถบัสอะเท่านี้น่าจะอยู่ประมาณ 3 ชั้น อย่างที่บอกนะทุกคนว่าเผื่อเวลาดีๆ เพราะว่าสนามบินใหญ่มาก คือเราไม่รู้ว่าเราจะได้ gate อะไร ซึ่งเนี่ยได้ gate B163 เดินมาจนสุดสนามบินอะคือถ้าเผื่อเวลาไม่พอวิ่งหน้าตั้งแน่นอนเนาะ transit 3 ชั่วโมงน่าจะ safe สุดแหละ ไม่นานไปไม่น้อยไป เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องแล้วจ้า บ๊ายบาย ตอนนี้เรามาถึงที่สนามบินฮาร์บินแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ที่ดูพยากรณ์อ่ะมันร้อน อากาศตอนนี้ข้างนอกประมาณ-8 องศา เดี๋ยวเราจะไปเอากระเป๋าเดินทางกันก่อนนะ เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะมีห้องให้แต่งตัว เยอะอยู่นะ ไม่ต้องหาอะไรเยอะเลย อยู่ใกล้ๆกับที่รับกระเป๋าเนี่ยแหละ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ซื้อตั๋วรถบัสของสนามบินนะคะ เพื่อที่จะเข้าตัวเมืองเนาะไปที่ถนน zhongyang ซึ่งที่พักเราอะอยู่ตรงนั้น ที่หาข้อมูลมาก็คือจะนั่งรถบัสสาย 3 ซึ่งตอนนี้เราจะต้องไปซื้อตั๋วก่อน ที่ซื้อตั๋วเนี่ยจะอยู่ตรง ทางออก 7 ของสนามบินนะคะ คนเยอะมากเลยอะนี่ขนาดมาลงรอบเที่ยงคืนนะเนี่ย ซื้อตั๋วตรงนี้ มันซื้อตั๋วกับเครื่องนะ แต่ว่าจะมีพนักงานประจำเครื่องอยู่ ให้เปิดชื่อโรงแรมของเราเป็นภาษาจีน แล้วเดี๋ยวพนักงานเขาจัดการออกตั๋วให้เนาะ ปะทะความหนาว-8แล้ว อุ้ย สะดุด ของเรานั่งรถบัสสาย 3 นะ เนี่ยชอบตรงที่มันจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย คือมันสะดวกอะการเดินทางที่จีน เนี่ยออกมามันก็จะตั้งป้ายเลยแบบอ่ะลาย 1 2 3 นี่ลายของเราอยู่ตรงนี้ ตั๋วก็คือจะคนละ 20 หยวน ถือว่าไม่แพงเนาะแลกกับความสะดวกสบาย
ถูกนะ
ตอนนี้เราก็นั่งบัสมาลงที่ zhongyang Street แล้วนะคะ ป้ายเนี้ยคนลงเยอะอยู่นะ ตรงนี้มันก็เป็นจุดไฮไลท์เนาะ แล้วก็มีที่พักเยอะ ตอนนี้ตี 1กว่า ถนนเงียบมาก รู้สึกเดินแบบเงาๆอ่ะ
Your feeling.
เข้ามาในห้องพักแล้ว ห้องพักสวยมาก ดูดีมากใหม่มาก ข้างนอกอ่ะมันดูเป็นตึกเก่าๆเนาะ มันน่าจะ renovate อ่ะ โคตรใหม่เลยแล้วก็กว้างมาก อันนี้ เป็นห้องแบบอยู่หัวมุมพอดี แล้วก็อยู่ชั้น 14 เป็นชั้นบนสุด เฮ้ย กระจกเป็นฝ้ามันเลยเห็นไม่ชัดข้างล่างตรงนั้นอะคือถนน zhongyang มันก็จะเป็นแบบย่านฮิตอะเดี๋ยวรีบพักผ่อนกันก่อนดีกว่า ตอนนี้ใกล้จะตี 2ละ มีอาหารเช้าให้ ก็ประมาณ7โมงถึง9โมงครึ่งไม่รู้จะตื่นไหวหรือเปล่า เดี๋ยวรีบพักผ่อนก่อน เจอกันพรุ่งนี้จ้า เช้านี้เราอยู่ที่ zhongyang Street เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ระยะเวลาเดินทางทั้งสิ้น 10 วินาที เพราะว่าที่พักเราก็คือนี่ วันตาฮอลิเดย์โฮเทล แล้วก็แค่เดินข้ามถนนมา ก็จะเจอ zhongyang Street อยู่ตรงนี้เลย ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงนะคะ คนก็มาเที่ยวกันเยอะละ ตอนนี้อากาศ-7 องศานะคะ feel like -14 ตรงนี้ก็เป็นถนนคนเดินนะคะ ถ้าตอนกลางคืนอ่ะมันจะเปิดไฟแบบสวยเลย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อน หันไปตรงไหนก็มีแต่ถังหูรั่ว อดใจไว้ก่อน เดี๋ยวจะกินเยอะเกินไป วันนี้แผนเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นวันพักผ่อนและปรับตัว แล้วก็ซื้อ
เครื่องกันหนาว
เครื่องกันหนาวให้เพียงพอ เพราะว่าที่นี่มันถูก เดี๋ยวจะไปซื้อแบบแถวๆข้างๆโบสถ์ นี่เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่โบสถ์ saintsophia
ตึกขาวๆโบสถ์ที่โซเฟียเนี่ยอยู่ตรงสี่แยกนี้เลย ตรงข้ามไอ้ตึกขาวๆที่มีป้ายเขียวๆเนี่ยคือห้างที่เขาบอกว่าให้มาซื้อของกันหนาว แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นแมนฮัตตันที่เขียนแมนฮัตตันตรงนั้นอ่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าหนาวสุดตอนนี้คือมือ ปลายนิ้วอะรู้สึกแบบชาๆละ
แต่ถุงมือเขาพอนะ
ใช่ต้องถุงมืออย่างนั้นนะพอแต่เนี้ยเป็นแบบว่าถุงมือไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยเอาไม่ค่อยอยู่ ขาตอนนี้ใส่เป็น Heattech Ultra Warm ของ Uniqlo 1 ชั้น Heattech กางเกงของ Uniqlo เหมือนกันที่เป็นกางเกงบุคคลอะเป็นชั้นที่ 2 ก็รู้สึกขาไม่หนาวให้แบบว่าเย็นๆ ตัวก็ใส่ Heattech Ultra Warm Uniqlo เป็นชั้นแรก ชั้นที่ 2 ใส่เป็นเสื้อไหมพรมของ Coat Over แล้วก็ชั้นที่ 3 เป็นเสื้อขนเป็ดของ Coat Over รู้สึกอุ่นตัวคือเฉยๆเลย
เอาข้ามทางม้าลาย
นั่นคือ โบสถ์ saintsophia นะคะ คนเยอะมาก Oh my god
โบสถ์ saintsophia สร้างขึ้นเสร็จสมบูรณ์มาเกือบ100 ปีแล้วนะคะ ด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์ไบแซนไทน์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศาสนจักรรัสเซีย ในอดีตเนี่ยโบสถ์แห่งนี้เป็นศูนย์กลางทางศาสนาสำหรับชาวรัสเซียออร์โธดอกซ์ในฮาร์บิน ซึ่งมีจำนวนมากในช่วงที่เมืองนี้เป็นศูนย์กลางการค้าและการคมนาคมระหว่างจีนและรัสเซีย หลังการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในจีน ก็ลดบทบาทของศาสนาในสังคมลงนะคะ โบสถ์ saintsophia ก็เลยถูกปรับมาใช้งานในรูปแบบอื่น เช่นเป็นโกดังเก็บของ ต่อมาก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน และถูกปรับปรุงให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ
วันนี้แสงสวยมากๆ รูปแบบปังๆเลยวันนี้
ปัจจุบันโบสถ์ saintsophia ไม่ได้ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว แต่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ถ่ายภาพตัวอาคารที่งดงาม และยังเป็นจุดนัดพบและพักผ่อนของชาวเมืองอีกด้วยค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราถ่ายรูปที่โหวตจุใจแล้ว เดี๋ยวจะ แวะร้านกาแฟนะคะที่วิวสวย ชื่อร้านกาแฟว่า Corner Coffee นะคะ ก็คืออยู่ข้างๆโบสถ์เลยเนี่ย โบสถ์อยู่ตรงโน้นเนาะ มันจะเป็นร้านที่เห็นวิวโบสถ์แบบสวยๆเลย นี่ ต้องนั่งริมกระจกนะ เราไม่ได้ถ่ายตรงวิวที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเขามีแบบมาถ่ายทำอะไรกันก็ไม่รู้ว่าโฆษณาหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็ กำลังตั้งกล้องนู่นนี่นั่น เราก็เลยย้ายมาอีกโต๊ะหนึ่ง สั่งเป็นโกโก้ร้อนกับน่าจะเหมือนเลมอนชีสเค้กไป แต่รสชาติเฉยๆนะ เค้กไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
และนี่ก็คือรูปที่เราพยายามหามุมถ่ายมานะคะ ตรงข้างๆโบสถ์มันมีเต็นท์สีขาวอะไรวางอยู่ก็ไม่รู้อ่ะเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยสวยเลย แต่ว่าก็ได้อยู่นะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ใต้ตึกแมนฮัตตันนะคะ ก็จะมาดู อุปกรณ์กันหนาวกันเนาะ ก็คือเจอของเพียบ ไปดูกัน เมื่อกี้เราก็ช้อปปิ้งกันไปกรุบๆประมาณนึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ Pharmaceutical เนาะ ก็คือเป็น
โรงผลิตยา
เป็นโรงผลิตยา ซึ่งมันมีสถาปัตยกรรมที่สวยดี เดี๋ยวเราจะเรียกตีตีไปนะคะ ตอนนี้เรียกไปละ ก็กำลังรอตีตีมารับ
ก็สี
ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้ามาใน Pharmaceutical แล้วนะคะ สวยเนี่ย แล้วคนเยอะอยู่นะ มันเป็นโรงผลิตยาจริงเหรอ มันต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ย มี snowman น่ารัก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ อากาศมัน-8อะแต่ว่ามัน feel like ประมาณ-15 องศา แล้วก็ตอนนี้เริ่มหิมะตกแล้ว พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วรู้สึกแบบเย็นขึ้นเลย รู้สึกไงว่าปากแข็ง ขยับไม่ค่อยได้อะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ เข้าฟรีนะ
harbin ฟาร์มาคิวติคอลกรุ๊ปเป็นบริษัทชั้นนำด้านเภสัชกรรมของจีน ซึ่งสถานที่แห่งนี้คือโรงงานหมายเลข 6 นะคะ ที่มีความโดดเด่นทางด้านสถาปัตยกรรมที่งดงาม สะท้อนความรุ่งเรืองของวงการยาในยุคสมัยใหม่ โดยในปัจจุบันเนี่ยถูกปรับเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเภสัชกรรมในจีนนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปสวยที่ไม่ควรพลาดในเมืองหิมะแห่งนี้ค่ะ
ที่นี่มีให้เช่าชุดด้วยนะ ใครแบบชอบงานแฟนซี โตอินพี่สาวจีนจัดๆเนี่ย จัดเลยจ้า ตอนนี้เราก็ออกมาจากด้านในแล้วนะคะ เหมือนข้างในเขาปรับมันจนมันแบบเหมือนกลายเป็น museum แล้วอะแล้วก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ คือเล็กๆอะมันมี route ทางเดินของเขาอยู่เดินเป็น one way แป๊บเดียวก็ออกมาละ เมื่อกี้น่าจะเดินไปแค่ประมาณ 15 นาทีเนาะ พอออกมาปุ๊บตอนนี้คือ 4 โมง 15 นาที มืดแล้ว เพราะว่าพระอาทิตย์ตกประมาณ 4 โมงเย็นเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเปิดไฟละ นี่ สวยเลย เดี๋ยวถ่ายรูปเล่นตรงนี้กันก่อน ตอนนี้เราก็นั่งตีตีกลับมาที่โบสถ์ saintsophia กันอีกรอบนะคะ เพราะว่า ตอนนี้มันพระอาทิตย์ตกแล้วเขาก็จะเปิดไฟ ตอนนี้อากาศคือแบบหนาวมาก ประมาณ-15ถึง-20 องศา อยู่เฉยๆไม่เท่าไหร่ พอตอนมีลมเนี่ยโอ้โห ไม่ไหว ตอนนี้หิมะตกจนแบบพื้นมันขาวไปหมดเลย โบสถ์ตอนเปิดไฟนี่คือสวยมากต้องมานะ เห็นตอนกลางวันก็ว่าเออสวยแล้ว แต่ว่าพอเปิดไฟปุ๊บคือบรรยากาศมันใช่เลยแล้วในหิมะก็ยังตกปล่อยๆอยู่ มันก็ยิ่งทำให้แบบพื้นแบบขาว แล้วก็จะแบบแสงสีเยอะมากตอนกลางคืน แล้วตอนเนี้ยเราก็จะยิ่งเห็นแต่งชุดแฟนซีมาถ่ายแบบนี้เยอะมาก น้องน่ารักมาก <laughs> มีนกด้วยอะ
น้องยิ้มอ่ะ
ยอมใจเลยนะ คือถ่ายรูปพวกนี้แล้วถอดถุงมือ เนี่ยผ้าพันคออะไรไม่มี ทนหนาวสุดๆ
ดูตัดภาพมาที่เราตอนนี้
อุ้ยแต่ว่านางแบบมือแดงแล้วเธอดูดิ โอ้นี่ก็พือลมอีก ตอนนี้เรากลับมาที่ถนน zhongyang กันอีกรอบนะคะ ตอนนี้ถนน zhongyang สวยมากแบบเปิดไฟ เราก็กะว่าจะมาดูพวกของฝากเนาะ พวกแม่เหล็กอะไรเงี้ยเห็นแล้วแบบน่ารักมาก เดินเล่นหน่อย กินถังหูลู่กรุบกริบ อันนี้ก็คือเดี๋ยวฮาร์บินอ่ะจะเป็นเจ้าภาพเนาะจัด Asian Winter Game ปี 2025 ตัวนี้น้องเสือเป็นมาสคอตแน่เลยอ่ะ น่ารัก เชียเป็นแผ่นแป้ง อะไรสักอย่าง มันก็มีกลิ่นหม่าล่านะ
น้อย
แค่มันไม่เผ็ด แต่มันก็คือแป้งอ่ะ อุ๊ย เราเจอคอนเทนต์
เอารถอะไร
เอารสธรรมดา เฮ้ย ใหญ่มาก กินหมดเหรอ ส่วนใหญ่เห็นคนซื้อรสชาเขียวกับ original ของเราอ่ะเว้ย ได้เร็วจัง
เยี่ย กิ้วนะ
โอ้โห ใหญ่มาก อย่าเพิ่งกินนะ ได้มาแล้ว คงเป็น soft cream แหละ อันนี้เป็นรส original ที่จริงมันมีหลายรส แต่ว่าคิดว่าอันนี้น่าจะ work สุด นม
เหรอ
เธอน่าจะชอบ
จริงๆน่าจะอิ่มนะ กินหมดคนเดียวอ่ะ
ขนมปังมันใหญ่มาก ตอนนี้เราก็เดินมาถึงห้างยูโรพลาซ่าแล้วนะคะ เดินมาจากต้นถนน zhongyang Street แค่ไม่นานเนาะ คือ zhongyang Street อะมันจะเป็นถนนเส้นตรงๆอย่างนี้ แล้วก็จะมีถนนที่รถขับอะตัดอย่างนี้ ซึ่งเราก็เดินผ่านมาแค่ประมาณ 2-3 บล็อกก็จะถึงห้างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ไปหาของกินในนี้ ชั้น B1 B2 แล้วก็ชั้น 5 ที่มีร้านอาหารนะคะ อันนี้ก็ดูน่าอร่อยอ่ะ
พวกต้มๆแล้วกินบ่อยๆแล้ว
ฮวงจีฮวง ชื่อร้าน อ๋อ แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษคือ Tree Sauce Simmer Pot นะคะ อันนี้
อร่อยไหม
ในซอสดำๆเมื่อกี้ เบสหลักๆ น่าจะเป็นซอสหอยนางรมแหละ แล้วก็ปรุงรส เค็มๆ เผ็ดๆ อันนี้คือร้านโย ดูจากรีวิวในเพจนะคะ กลุ่มคนชอบเที่ยวฮาร์บินอ่ะ แล้วก็แอดมินเขาแนะนำร้านนี้ก็คือร้านโย น้ำมีให้เลือกเยอะอยู่เราเลือกไป 2 อันก็คือเป็นซุกิยากิคลาสสิกกับหม่าล่า เราก็มีแพ็กเกจให้เลือกประมาณ 4 ราคาได้มั้ง แล้วก็ราคาที่เขาโชว์ไว้คือมันราคาเน็ตแล้วนะ เห็นเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นไม่ได้มีคิดค่าน้ำค่า service charge VAT อะไรเพิ่มเลย เป็นไง
อร่อย
อร่อยเนาะ เนื้อดีมาก
EP ต่อไปเราจะพาไปสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งฤดูหนาวที่ Harbin Ice Snow World Festival ชมประติมากรรมน้ำแข็งสุดตระการตา และดื่มด่ำบรรยากาศยุโรปโบราณที่วอลกามานอร์หมู่บ้านสไตล์รัสเซียสุดโรแมนติก ทริปนี้ครบทั้งความสนุกและความสวยงาม ห้ามพลาดเลยค่ะ